สวัสดีครับ ร้าน Family Pool Day นะครับ คลิปนี้ก็จะมารีวิวตัวสระรุ่น Prisum Frame รุ่นสีเทาข้างหลังผมนี้ ครบทุกรุ่นเลยนะ มีทั้งหมด 6 ขนาดนะครับผมเรียงอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็มีของจริงให้ดูด้วยนะ ตรงนี้นะเดี๋ยวเรามาเริ่มนะรีวิวแต่ละรุ่นให้ชมกันก่อนนะ ว่ามีรุ่นไหนบ้างนะครับผมสำหรับซีรีส์ Prisum Frame นี้นะอ่ะมาดูกันใกล้ๆเลยนะครับ รุ่นแรกเนี่ยที่เขาทำมานะสำหรับซีรีส์นี้เนี่ยจะเป็นรุ่นขนาด 10 ฟุตนะครับผมหรือว่าถ้าคิดเป็นเมตรเนี่ยก็จะเป็นรุ่น 3คูณ 1.75 เมตร สูง 80 เซนนะตัวนี้นะรุ่นเล็กสุดนะ มีของตัวอย่างให้ด้วยตั้งโชว์ตรงนี้เดี๋ยวพาไปชมไล่ทีละรุ่นก่อนนะ รุ่นต่อไปนะครับผมใหญ่ขึ้นมาอีกไซส์หนึ่งจะเป็นรุ่น 13 ฟุต ขนาด 4 เมตรคูณ 2 เมตร สูง 1 เมตรนะครับผมตัวนี้นะใหญ่ขึ้นมาจากไซส์เมื่อกี้นิดนึงนะครับผมตัวถัดไปนะครับผมตัวเนี้ยความกว้างคูณยาวเท่ากัน4คูณ2เหมือนกัน แต่ต่างที่ความสูงนะครับต่างที่ความสูงตัวเนี้ยสูง 1 เมตร แต่ตัวเนี้ยสูงเมตร22เลยนะครับผมก็เป็นตัวใหญ่เลยอยู่หลังผมนี่แหละเดี๋ยวพาชมของจริงนะเดี๋ยวไล่ไปให้ครบก่อนนะอ้าวใหญ่ขึ้นมาอีกไซส์หนึ่งอันเนี้ยจะเป็นรุ่น 16 ฟุตแล้วนะครับผม 16 ฟุตขนาด 4.88 คูณ 2.44 เมตร ตัวนี้สูง 1.07 เมตรนะครับผมสูง 1.07 เมตร นี่ตัวนี้นะแล้วเดี๋ยวรุ่นต่อไปนะอันเนี้ยจะเป็น 2 รุ่นพิเศษที่ทำมาใหม่สำหรับนะครับผมปีเนี้ยครับของ Intex เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะจะเป็นรุ่นชื่อว่า Prisum Frame Oval นะครับผมก็จะมี 2 ขนาดด้วยกัน ขนาดแรกเนี่ยขนาด 16.6 ฟุตนะครับผมมาดูว่าคูณยาวเท่าไหร่นะนี่นะ 5.03 เมตรนะความยาวนะครับ คูณกว้าง 2.74 เมตร สูงเมตร22เลยตัวนี้ตัวสูงเลยนะครับแล้วก็ยาว 5 เมตรเลยนะตัวเนี้ยสามารถว่ายได้เลยนะครับแล้วก็แบบออกกำลังกายในน้ำได้เลยนะตัวต่อไปนะรุ่นใหญ่สุดของสระรุ่น Prisum Frame นะเป็นรุ่น Oval เหมือนกันนะแต่เป็นรุ่น 20 ฟุตเลยนะฮะขนาด 6.1 เมตรคูณ 3.05 เมตรนะครับความสูงเท่ากันนะเมตร22นะครับเดี๋ยวมาดูข้อแตกต่างนะระหว่าง 6 ขนาดเนี่ย6รุ่นเนี่ยนะครับผมว่ามีระหว่างขนาดตัวสระแล้วเนี่ยครับข้อแตกต่างอย่างอื่นมีอีกไหมมาดูกันนะ ในกล่องนะครับผมจะมีนะที่จัดมาให้เซตเลยนะจากของ Intex เลยก็จะมีสระมีเครื่องกรองนะอันนี้เป็นระบบไส้กรอง มีให้ในชุดเลยนะครับผมแต่ว่าเป็นระบบเครื่องกรองแบบไส้กรองแบบเสียบปลั๊กแล้วทำงานนะตั้งเวลาไม่ได้ แล้วก็มีบันไดมาให้นะตัวนี้นะ มาดูรุ่น นะครับผม 13 ฟุตกันบ้าง ตัวนี้ก็เหมือนกันมีเครื่องกรองระบบไส้กรองนะรุ่นเดียวกันเลยแล้วก็มีบันไดมาให้ แต่ว่าเป็นบันได safety แล้วนะเป็นแบบ 2 ชั้นนะครับ สามารถยกตัวนี้ขึ้นไป safety เนี่ยป้องกันเด็กขึ้นได้ มารุ่น 13 ฟุต แต่ว่าเป็นความสูงเมตร22บ้างนะไอตัวเนี้ย มีเหมือนกันนะเครื่องกรองระบบไส้กรองบันไดเหมือนกันเลยอันนี้ไม่ต่างกันเลยนะแต่ความสูงบันไดจะต่างนะอ๋อนี่นะบันไดเขาจะ มีแท่นเหยียบข้างบนนะมาให้นะครับมีแท่นเหยียบข้างบนมาให้จะต่างกับตัวเตี้ยนะตัว1 เมตรไม่มีมาให้นะอ่ะมาดูตัว16 ฟุตบ้าง16 ฟุตอ๋อนี่ฮะมีมาให้เยอะกว่าเดิมอีก2รายการนะมีเครื่องกรองระบบไส้กรองมีบันไดนะครับผมเป็นบันได safety แต่ไม่มีแท่นเหยียบนะแต่ว่าที่เพิ่มมาให้เนี่ยก็จะมีผ้าคลุมสระกับผ้าใบรองพื้นนะมาให้นะครับนะเดี๋ยวมาดูรุ่น Oval บ้างรุ่น Oval เนี่ยเป็นรุ่นใหม่เขาจัดมาให้ครบเซตแล้วก็ตัวเครื่องกรองเนี่ยเป็นระบบไส้กรองแต่ว่าเขาอัปเกรดมาเป็นแบบตั้งเวลาได้นี่นะฮะ เนี่ยครับตัวเนี้ยสามารถตั้งเวลาได้นะแล้วก็ตัวปั๊มเนี่ยเครื่องกรองเขาเนี่ยจะแรงกว่าด้วยเพื่อรองรับปริมาณน้ำที่มากกว่านะครับแล้วก็บันไดเนี่ย เป็นแบบนะ safety แล้วก็มีแท่นเหยียบข้างบนด้วยนะครับมีผ้าคลุมสระมาให้ผ้าใบรองพื้นมาให้ด้วยนะอ่ะ ส่วน20 ฟุตก็เหมือนกันนะ เป็นเครื่องกรองแบบตั้งเวลาได้ระบบไส้กรองนะครับผมมีบันได safety มีผ้าคลุมสระผ้าใบรองพื้นเหมือนกันนะครับเอาละ เดี๋ยวเรามาดูสระจริงๆดีกว่าของจริงตั้งอยู่ตรงนี้แล้วนะครับผมมี2รุ่นนะที่เราตั้งโชว์ไว้อยู่ที่โชว์รูมของเรานะครับผมอ่ะไปดูรุ่นแรกก่อนแล้วกันนะรุ่นเล็กสุดนะครับ ตัวเนี้ย เป็นรุ่นเล็กสุดของตัวรุ่น Prisum Frame สระสีเทาอ่อนเนี่ยมาดูฮะ ตัวสระนะตัวผ้าใบเขาจะเป็น สีเทาอ่อนแบบนี้นะตัวข้างบนก็เป็นสีขาวแบบนี้นะครับผมแล้วก็โครงสร้างเนี่ยครับแข็งแรงมากจะเป็นแบบสามารถตั้งกลางแจ้งตั้งถาวรได้เลยนะครับผมนี่ฮะอันนี้เป็นรุ่นเล็กสุดนะเนี่ยสูง80 เซนนะผมยืนตรงเนี้ยก็ประมาณนี้นะประมาณเอวเลยนะก็ไม่ได้เล็กๆนะเนี่ยกว้างอยู่นะครับใหญ่อยู่นะมาดูบันไดที่บอกว่า บันไดเนี่ยที่บอกว่าเป็นบันไดธรรมดาไม่มี safety เป็นยังไงนี่ตัวนี้จะให้บันไดนะครับผมมาเป็นแบบ3ชั้น3ขั้นนะครับแท่นเหยียบ3ขั้นเป็นพลาสติกกันลื่นแบบนี้นะ แล้วก็มีฝั่งที่ขึ้นจากข้างนอกนะครับผมเข้ามาตัวสระก็จะมีแท่นเหยียบลงสระอีกนะครับ นี่แบบนี้นะฮะ แล้วก็ตัวนี้มีเครื่องกรองมาให้อย่างที่บอกเมื่อกี้นะเอามาดูของจริงกันนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ นี่ตอนนี้เขาเสียบปลั๊กทำงานอยู่นะตัวนี้ตั้งเวลาไม่ได้นะครับ นี่ครับเสียงเบามากนะฮะแทบจะไม่ได้ยินเลยนะมีไส้กรองอยู่ข้างในกรองน้ำนะครับโดยดูดเข้าจากฝั่งนู้นนะฮะฝั่งหนึ่งที่เป็นตะแกรงตรงนู้นนะ เสร็จแล้วปุ๊บกรองผ่านระบบไส้กรองพ่นน้ำกลับมาสู่ทางนี้เนี่ยฮะเห็นไหมครับนะมันสามารถอัดอากาศนะเป็นหัวเจ็ตพ่นกลับเข้าสู่สระได้ด้วย นะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้ามีเครื่องกรองนะน้ำก็จะใสสะอาดไม่ต้องเปลี่ยนน้ำเลยนะครับแต่ว่าขาดไม่ได้เนี่ยจริงๆมีแค่เครื่องกรองอย่างเดียวเนี่ยไม่พอนะมันต้องมีคลอรีนกับทุ่นลอยด้วยนะครับเนี่ยอย่างตัวนี้นะฮะ เป็นคลอรีนก้อนใส่ในทุ่นลอยด้วย อันเนี้ยจะช่วยให้สระไม่เขียวไม่เป็นตะไคร่นะครับ แล้วก็ไม่เน่าเสียด้วยนะ เอาละ เดี๋ยวมาดูรุ่นใหญ่ขึ้นมาอีกไซส์หนึ่งนะ อันนี้รุ่น 10 ฟุต3คูณ 1.75 เมตร มาดูรุ่นใหญ่ขึ้นอีกไซส์หนึ่งอันเนี้ย4คูณ2เมตรนะครับ ขนาด4คูณ2เมตร รุ่น 13 ฟุต แต่ว่าเป็นไซส์ที่ความสูงเมตร22นะ เป็นตัวสูงนะ เป็นตัวสูงเลยนะครับ ถ้าใครอยากได้เอาไว้ออกกำลังกายนะครับ เอาไว้ให้ลูกกระโดดเล่นน้ำหัดดำน้ำเนี่ย ตัวเนี้ยเหมาะเลยนะครับ ผมรู้ว่าผู้สูงอายุเนี่ยเอาไว้เดินออกกำลังกายน้ำเนี่ยเพราะมันสูงขนาดนี้เลยนะ ผมสูง 170 นะ อันเนี้ยสูงเมตร22นะ แต่ใส่น้ำเต็มเนี่ยมันก็อยู่ประมาณนี้นะ ประมาณหน้าอกเลยนะ นี่นะครับ นี่ใหญ่มากเลยนะตัวเนี้ยสูงเลย นะ เอามาตั้งตัวนี้ยังตกใจเลย เฮ้ย โอ้โห มันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ4คูณ2เมตรเอง แต่ว่ามันสูงเมตร22นะ อ่ะ มาดูโครงสร้างกันนะครับ นี่ ตัวนี้ก็แข็งแรงเหมือนกัน ผ้าใบหนาเหมือนกัน แต่ว่าตัวขาเขาเนี่ยจะเยอะกว่านะ ฝั่งด้านยาวเนี่ย4ขาเลย ฝั่งด้านกว้างมีอีก2ขานะ ซึ่งต่างกับตัวรุ่น 10 ฟุต ตัวรุ่น 10 ฟุตเนี่ยมีด้านยาวแค่3ขา ด้านกว้างแค่ขาเดียวนะ อันนี้ ออกแบบตามขนาดของสระตามปริมาตรการรับน้ำหนักนะครับของน้ำในสระนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวที่แตกต่างกันระหว่าง2รุ่นนี้นะ มันคือตัวบันได ตัวนี้ที่บอกว่าเป็นบันได safety นะครับผมแล้วก็มีแท่นเหยียบข้างบนด้วยเนี่ยนี่ตัวนี้เลยนะนี่มีแท่นเหยียบข้างบนเนี่ยสามารถนะขึ้นไปเหยียบแล้วก็กระโดดลงสระได้นะสำหรับเด็กๆนะแต่จริงๆมันบอกนะว่าห้ามกระโดดนะจริงๆเป็นแบบ ข้อความปลอดภัยปกตินะไม่มีอะไรจริงๆถ้าโดดก็โดดได้นะอย่าเอาหัวลงด้วยนะ <laughs> มีอย่าเอาหัวลงด้วยนะ อ่ะมาดูกันตัวเนี้ย safety อ่ะ safety ยังไงนะนี่ตัวนี้นะครับเปิด คือปกติเนี่ยถ้าตั้งปกติขึ้นเล่นปกติก็คือเหยียบขึ้นแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ถ้าบ้านมีเด็กนะแล้วไม่อยากให้เด็กเนี่ยแอบขึ้นไปเล่นเองตามลำพังนะก็เอาบันไดซ่อนซะเลยแต่เวลาเราจะยกซ่อนมันหนักใช่ไหมยกทั้งบันไดเนี่ยก็ได้นะแต่มันหนักลำบากเอางี้ละกัน Intex เขาก็เลยออกแบบ ตัวบันไดเนี่ยให้ถอดเฉพาะฝั่งที่ขึ้นจากข้างนอกแค่นี้เลยละกันนะ ง่ายดีนะเห็นไหมครับเบาด้วย ยกขึ้นไปไม่มีที่เก็บใช่ไหมไม่ต้องไปเก็บที่ไหนนะเดี๋ยวเด็กเอามาเสียบ ขึ้นได้ก็มาปักข้างบนนี่แหละมีช่องของมันนะครับ นี่กดล็อกเลยเนี่ยเห็นไหม ยกไม่ขึ้นนะ ยกไม่ขึ้นเด็กยกไม่ขึ้นแน่นอนผู้ใหญ่ยังยกลำบากเลยเพราะว่าเขามีระบบล็อกตรงนี้นะครับนี่มาดูใกล้ๆนะ ปลดล็อก2ชั้น นะตรงนี้นะเนี่ยมันดึงไม่ขึ้นต้องล็อกตรงนี้ก่อนแต่ก็ยังไม่ขึ้นนะต้องกดนี่อีกทีหนึ่งนะครับนี่เห็นไหมครับถึงจะออกได้นะ safety มากๆแล้วก็เอามาลงเล่นนะ นี่นะครับผมเข้าล็อกเหมือนเดิม ปึ๊บ นี่เรียบร้อยแล้วก็ตัวนี้นะบันไดเนี่ยแข็งแรงมากๆเลยนะสามารถรับน้ำหนัก ได้ถึง130กิโลอยู่ตรงไหนอ๋อตรงนี้นะเจอละ กล้องเห็นไหมฮะ ซูมหน่อยนะครับ136กิโลเลยนะอ้วนแค่ไหนก็ขึ้นมายืนบนนี้ได้ไม่หักแน่นอนนะครับนี่เส้นได้นะ นี่นะครับผมก็คือข้อแตกต่างระหว่างรุ่น10ฟุตนะครับกับรุ่น13ฟุตแต่13ฟุตเนี่ยต้องเป็น ตัวสูงเมตร22เท่านั้นนะถึงจะได้แท่นเหยียบตัวนี้ด้วยนะครับอ่ะตัวเครื่องกรองเหมือนกันนะอย่างที่บอกเมื่อกี้นะเครื่องกรองเนี่ยเป็นรุ่นเดียวกันเลยนะครับที่มันพ่นน้ำอยู่เนี่ย นะฮะ นี่นะครับ เห็นไหมน้ำที่ผมใส่นะเนี่ยที่อยู่โชว์รูมเนี่ย ตั้งเป็นเดือนแล้วนะน้ำใสไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะเพราะว่ามีเครื่องกรองกับมีทุ่นลอยคลอรีนนี่แหละนะครับ อ่ะครบแล้วนะครับผม รีวิวทั้ง6รุ่นแต่ว่ามีโชว์แค่2รุ่นนะรีวิวทั้ง6รุ่นแต่เนี่ย เป็นกล่องที่เขานะครับมาจาก Intex แบบนี้เลยนะแต่ว่า ในกล่องเนี่ยจะไม่มีอุปกรณ์ครบทั้งหมดนะทาง Intex ทางเราร้าน Family Pool Day เนี่ยมีอุปกรณ์จัดครบเซตให้นะครับผมในราคาโปรโมชั่นเนี่ยมีจำกัดแค่5ชุดเท่านั้นนะฮะถ้าใครสนใจนะสระ Prism Frame ทั้ง6ขนาดนี้นะแต่ว่ายังลังเลอยู่นะว่ารุ่นไหนเหมาะกับตั้งที่บ้านดีทักเข้ามาสอบถามที่ร้านเราได้มีน้องแอดมินคอยตอบอยู่นะ @familypoolday หรือว่าทักทางเพจของ Family Pool Day ก็ได้นะครับขอบคุณที่ติดตามชมคลิปรีวิวสระน้ำ Intex รุ่น Prism Frame นะทั้ง6รุ่นนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยใน YouTube ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามารีวิวต่อนะบ๊ายบายสวัสดีครับ